สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับแอป Arvato นะครับผม แอปตัวนี้ก็จะเป็น แอปหาเงินนะครับฟรีๆเหมือนกันครับสายฟรี ก็วันละ 20 ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ละ 1 บาทนะครับก็ได้ 20 บาท ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้ ค่าคอมนะครับ ถ้ามีเป็น VIP 1 ก็จะ 400 นะครับผม นี่ผมก็จะเก็บให้ถึง 400 นะแล้วก็จะอัพ เป็น VIP 1 นะ เราจะมาดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับ พอเราเปิดแอปมาเราก็จะได้หน้านี้นะครับให้เรากดคำว่าสั่งซื้อนะครับ ช่องสีเหลืองๆนะครับ สั่งซื้อ ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เรากดสั่งซื้อนะครับคำว่าสั่งซื้อ สั่งซื้อไปผมกดไปแล้วนะครับจากนั้นก็รอนะครับ นี่นะครับจะเป็น อันนี้นะครับเขาจะส่ง เขาจะให้เรากดส่งนะครับ เราก็กดส่งไป เราก็จะได้ยอดเงินเราขึ้นมา1 บาทนะ ก็รอเขาสั่งซื้อเสร็จ นะครับเหมือนการจำลองการซื้อนะครับคล้ายๆแอป Tmall นะครับผม นี่นะครับยอดเงินเราก็จะเพิ่มมาเป็น 60 นะครับตัวนี้ก็จะได้ 1 บาท ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าของใคร ครบ 20 ออเดอร์แล้วไม่ถึง 20 บาทนะครับก็ให้เรา ไปที่หน้านี้ครับเนี่ยครับกดตรง3แถบด้านบนนะครับ จะมีคำว่าเขียนคำว่าคำสั่งซื้อนะครับให้เรากดเข้าไป นะครับจะมีช่องคำว่ารอดำเนินการนะครับให้เรากดเข้าไป นี่นะครับ จะเป็นตัวที่เรายังไม่กดส่งนะครับ ก็ให้เรากดให้หมดนะครับมีกี่อันมีอันไหนบ้างนะครับ เรากดส่งไปนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับก็ทำได้เรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับผมถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวผมจะพาไปดู การสมัครนะครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับพอเรามาถึงหน้าสมัครสมาชิกนะครับให้เรากรอกเป็นตัวนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้นะครับผม ให้เรากรอกนะครับช่องแรกจะเป็น ชื่อผู้ใช้ที่เราจะใช้เข้าสู่ระบบนะครับผม ช่องที่2ก็จะเป็น รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านให้เราตั้งเอานะครับเหมือนกันนะครับรหัสผ่าน จากนั้นเราก็กดคำว่าบัญชีธนาคารนะครับจะเหมือนคำว่าสร้างบัญชีอย่างนี้ครับแต่มัน เหมือนเขียนผิดนะ เดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูนะครับ โอเคครับพอเราโหลดแอปมาแล้วนะครับก็ให้เรากรอก ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เรา ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับเพื่อเข้าสู่ระบบ กรอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขอกรอกแล้วก็เข้าไป ข้างในระบบกันเลยนะครับ โอเคครับพอเราเข้าสู่ระบบเราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่ารายได้ของตัวแทนในเมื่อวานเนี่ย ก็คือยังไม่มีนะครับนี่คือก็จะเป็น ID ใหม่นะครับผมที่ผมได้สร้างขึ้นเพื่อที่จะ มาสอนทุกคนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นค่าคอม การสั่งซื้อของทีมนะครับ ยิ่งเราหาคนมามากเท่าไหร่นะครับผม เราก็จะได้ค่าคอมจากงานที่เขาทำมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นกระแสเงินของทีมนะครับผม เราชวนเพื่อนยังไงก็ให้กดตัวนี้ได้เลยครับแล้วกดคำว่าแชร์ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนของเรานะครับผม ง่ายๆครับผม เราจะมาเริ่มสั่งซื้อกันเลยนะครับผมให้เรากดคำว่าสั่งซื้อนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้หน้าอย่างนี้เรากดสั่งซื้อไปนะแล้วเขาจะบอก ให้เราไปตั้งค่าที่อยู่นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์อะไรนะครับผม ให้เรากรอกชื่อจริงของเรานะครับผม อย่างผมก็จะกรอกไป โอเค แล้วก็เบอร์มือถือนะครับผม เบอร์มือถือของเราก็ใส่เข้าไป ครับต่อไปก็เป็นภูมิภาคนะครับให้เรากรอกเข้าไป ผมกรอกเข้าไปเป็นไทยแลนด์นะ แล้วก็กรอกที่อยู่โดยละเอียด ของใครก็จะใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ นี่นะผมใส่ไปก็ มั่วๆนะ ใส่แค่นี้นะสมมติผมใส่แค่นี้นะจบ เรากด ยืนยัน จากนั้นเราก็มากดสั่งซื้อ โอเคเรากดคำว่าส่งทันทีนะครับ20ออเดอร์นะครับผมก็20 บาทนะครับ เราชวนเพื่อนเราก็จะได้เหมือนกันนะครับผม ยิ่งเชิญเยอะก็ได้เยอะนะครับ ไม่เสียเงินครับผมไม่เสียเงินสำหรับเว็บนี้ เราไม่ต้องจำเป็นต้องลงทุนนะครับผมหรือใครถ้าอยากลงทุนก็ขั้นต่ำก็400นะครับผม แต่แนะนำว่าให้ทำแบบฟรีไปก่อนนะครับผม นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนใครที่มีออเดอร์ค้างนะครับ เราก็เข้าไปตรงคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็เราดำเนินการมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ มีออเดอร์ค้าง หรือถ้าใครกดแบบว่า สั่งซื้อไปแล้ว 20 ครั้งทำไมมันไม่ได้ 20 บาท ก็ให้เราเข้ามาดูหน้าตรงนี้นะครับ มันจะมีออเดอร์ค้างไว้อยู่ ก็เรากด สั่งซื้อให้เสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับผมมีวิธีหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆมาให้นะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ แล้วก็รหัสคำเชิญนะครับ แนะนำนะครับให้เชิญแบบเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ แบบ คือมัน เราไม่มีอะไรจะเสียนะครับผม เรามีแต่ได้นะครับ เราก็เชิญเพื่อนนะเพื่อนสนใจหรือเปล่า งานฟรีอย่างนี้นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> พอเราถึงเราก็เข้าร่วม VIP นะครับ เราก็จะได้ ละ ตัวนี้ก็จะเป็น 32 ออเดอร์นะครับ 32 ออเดอร์นะ เนี่ย 32 ออเดอร์เราก็จะได้ 32 บาท ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า VIP 1 เราจะได้ ค่าคอมเท่าไหร่ นะ โอเคครับ เราก็ ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้งานดีๆแบบนี้ ขอบคุณครับ